สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตา สำหรับคลิปนี้นะคะฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ โดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 ตรงนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความทุ่มเทนะคะ คุณจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นช่วงเดือนแห่งความเหน็ดเหนื่อยค่ะ เพราะอิทธิพลของไพ่10ไม้เท้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Strength นั่นนะคะทำให้คุณนะคะจะต้องทุ่มเทอย่างหนักเลยนะคะ เรื่องของการงานค่ะ แต่ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ เป็นความสำเร็จที่ได้มาจากความสามารถแล้วก็การลงทุนล้วนๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ จะได้ขยับขยายโยกย้ายนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงนะคะ รองานที่ใหม่อยู่มีโอกาสจะได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้ค่ะ และการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศนะคะ ทางไกลนะคะ ยังได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนรักคู่ครองนะคะ จะเข้ามามีบทบาทนะคะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ รวมความไปถึงในเรื่องของการผลักดันนะคะ เรื่องของโปรเจกต์งานต่างๆนะคะ คู่ครองนะคะอาจจะทำให้คุณนะคะ ได้เริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ และตัวเขาเองนั้นนะคะ ก็เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในเรื่องของการงานด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการงานนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนี้นะคะไพ่ The Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ แปลความหมายว่าคุณมีโอกาสที่จะติดต่อกับงานสำเร็จนะคะ เป็นการติดต่อในลักษณะที่จังหวะของโชคชะตานั้นนะคะ มันผลักดันให้คุณนะคะ หรือว่าเอื้อให้คุณนะคะ ได้มีโอกาสเข้าไปเจอกับคนที่ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะอย่างไรก็ดีค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะไพ่ Page of Wands นะคะ คือไพ่เด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ บอกว่าเดือนนี้นะคะเป็นช่วงเดือนแห่งการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ดังนั้นนะคะเป็นไปได้นะคะที่คุณนะคะจะมีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนในสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะนำเอามาต่อยอดใช้ในเรื่องในเกี่ยวกับเรื่องงานในอนาคตของคุณได้ค่ะ ลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ ได้มีดาวใหญ่ๆนะคะ โคจรทับลัคนาราศีมังกรอยู่นะคะอยู่ในตอนนี้ก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีนะคะ โดยดาวเสาร์นั้นได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีค่ะ โคจรเข้าไปร่วมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีดาวอื่นๆอีก 4 ดวงนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพพันธุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะ ที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แล้วก็มีดาวพุธ แล้วก็ดาวเกต แล้วก็ดาวมฤตยูนะคะ ร่วมอยู่ด้วยกันนะคะ อีกทั้งดาวศุกร์นะคะที่เป็นดาวเจริญกัมมะนะคะหรือเรือนที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะแล้วก็ยังเป็นดาวเจริญปุตตะของชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะเรือนปุตตะนั้นเป็นเรือนที่เกี่ยวกับในเรื่องของรักๆใคร่ๆของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะได้โคจรเข้าไปทำมุมตรีโกณถึงลัคนาราศีมังกรนะคะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เพื่อที่จะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรว่าการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคุณจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ และชาวลัคนาราศีมังกรนะคะที่ได้ฟังอาจารย์แปะหวาพยากรณ์ไปแล้วนะคะคุณอาจจะเกิดความสงสัยนะคะเพราะว่าจากสภาพการปัจจุบันตรงนี้นะคะเศรษฐกิจต่างๆนะคะแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดอยู่ณตอนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคุณยังมองไม่เห็นทางว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรใช่ไหมคะ อาจารย์แปะว่าก็ขอบอกให้คุณทราบไปเลยนะคะว่าคุณอย่าได้คิดกังวลใจไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าดาวในดวงคุณนั้นขยับดีขึ้นแล้วนะคะไล่มาตั้งแต่ดาวเสาร์นะคะที่ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะคะและอยู่ในตำแหน่งที่ทางโหราศาสตร์ภารตะเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคนะคะหมายความว่าดาวดวงใดนะคะที่เป็นเกษตรหรือว่าเป็นมหาอุดนะคะและทับลัคนาอยู่ในภพที่1 4 7 10กับลัคนานะคะก็จะได้ยกเกณฑ์ที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยคนี้ค่ะจะส่งผลให้วาสนาต่างๆของคุณนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะแล้วก็ยังมีดาวศุกร์นะคะที่โคจรเป็นเกษตรอยู่ด้วยนะคะขอเพียงแต่คุณนะคะลงมือทำเท่านั้นเองค่ะจะส่งผลดีกลับมาถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะและถ้าใครมีความหนักใจนะคะในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆในเรื่องของงานนะคะหรือในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ดีนะคะไปในทิศทางที่ดีค่ะและจังหวะที่ดาวเดิมนะคะโคจรในลักษณะแบบนี้นะคะหากชาวลัคนาราศีมังกรนะคะคุณนะคะอยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำนะคะหรือว่าคุณมีความสุขที่ได้ทำนะคะก็ทำได้เลยนะคะและยิ่งช่วงนี้นะคะดาวเสาร์โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตรตาทับลัคนาราศีมังกรอยู่ตอนนี้นะคะคุณมีโอกาสที่จะสร้างรายได้นะคะมีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษจากรายได้ที่2ที่3เข้ามาด้วยนะคะ และดาวอาทิตย์นะคะที่โคจรเป็นมหาอุดนั้นนะคะส่งผลให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะของชาวลัคนาราศีมังกรคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะและประมาณวันที่1จนถึงประมาณกลางเดือนคือวันที่15นะคะทั้งเรื่องงานและชื่อเสียงนะคะจะเดินไปในทางที่ดีค่ะคุณมีโอกาสจะได้ศึกษาในศาสตร์แปลกๆใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะมีการศึกษาต่อในสิ่งใหม่ๆหรือว่าเป็นวิทยาการใหม่ๆนะคะหรืออาจจะมีการลงทุนบางอย่างนะคะที่มันแปลกๆใหม่ๆค่ะอาจจะเป็นการลงทุนในลักษณะออนไลน์นะคะอาจจะเป็นในเรื่องของหุ้นหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนกับออนไลน์ที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะก็จะได้ความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินไม่มีขึ้นมาเลยนะคะแสดงว่าการงานของคุณนะคะมีความสำเร็จดีค่ะแต่การเงินนั้นนะคะคุณยังใช้เงินแบบไม่มีวินัยอยู่นะคะหรือคุณอาจจะอยากได้นู่นได้นี่ตลอดเวลานะคะทำให้การบริหารการเงินของคุณนั้นนะคะยังเป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ และเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะดาวอังคารได้ขยับเดินหน้านะคะย้ายออกจากชาวลัคนาราศีมังกรไปแล้วนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพกระดุมพระนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะภพกระดุมพระก็คือภพที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนั่นแหละค่ะดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินนะคะและดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะโคจรอยู่ในเรือนอริค่ะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะจะมีรายจ่ายมากค่ะก็ยังเป็นอะไรที่จับจ่ายใช้สอยกันมากเหมือนเดิมนะคะช่วงที่จะมีเรื่องของรายจ่ายที่ต้องระวังนะคะก็คือในช่วงประมาณวันที่ 21 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมค่ะช่วงนี้จะมีรายจ่ายจุกจิกมากนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรระวังเรื่องการเงินการทองของตัวเองให้ดีนะคะแต่อย่างไรก็ดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะมีดาวเสาร์ทับลักษณ์ตัวคุณเองอยู่นะคะดาวเสาร์ก็เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะแล้วก็เป็นดาวตนุของคุณด้วยนะคะ โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะโคจรตรีโกณถึงชาวลัคนาราศีมังกรนะคะส่งผลให้คุณจะมีวาสนาดีค่ะเดี๋ยวคุณก็จะมีเงินมีทองให้จับจ่ายใช้สอยสบายๆอยู่เสมอนะคะในช่วงตรงนี้ค่ะ ก็อย่าได้กังวลใจอะไรมากมายนะคะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์แปลว่าก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะการเงินแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะและหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แป๋วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ